ต้าต้าเห็นเราได้ชี้แจงกับ
แล้วไม่พูดตรงนี้อ่ะ
ไปทางนี้ครับเข้าทางนี้ครับขอโทษนะ
น้องไปเป็นข้อๆเลยอยากให้ต้าเล่าให้พวกพี่ฟัง
อ่ามาอย่างนี้ครับเชิญครับ
เหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง
เชิญนะครับไม่เป็นไร
ต้า
มุมของผมผมก็มองว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะเด็กโดนลุมโทรมหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งยังไงผมก็จะเอามันอยู่ดี
แล้วคนอื่นๆอ่ะต้า
โอน
เคสอื่นๆเงี้ย
อะไรนะครับ
เคสอื่นๆอย่างเงี้ย
ละทุกอย่างมีเหตุผลผมไม่เคยทำใครก่อนแค่นั้นเอง
เปิดทางพี่หน่อยเปิดทาง
แล้วเขาเคยมาทำเราไหมหรือว่าทำน้องเราอย่างเดียว
เนาะทำน้องเรา
แล้วเคยทำเราไหม
ไม่เคยครับ
เราแค้นแทนน้องเหรอต้า
เอ้ย
ระวังกล้องระวังขากล้องน้อง
ไม่อันอันนั้นแม่งไม่เกี่ยวกับผมเลย
ตาตามมางี้มางี้
หลายอย่าง
เดินตามเดินตามพี่มาเดินตามพี่ระวังระวังล้มมา
คุยกับต้าเลยพี่
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
คือยังไงนะครับผมไม่เข้าใจเรื่องนี้
ขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับ
เมื่อกี้ผมก็ชี้แจงไปคร่าวๆแล้วนะพี่ฮะ
ขอโทษนะครับ
มันไม่มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีค่าคุ้มครองด้วยซ้ำพี่ไม่เกี่ยวไม่มี
ขอโทษนะครับพี่
ครับครับครับ คนที่นั่งนี่ใช่ปะ วันเกิดใครที่นั่งนี่ใช่ปะ ได้เลย ได้เลย
มาแล้วมาแล้วมา ออกแล้วออกแล้วออกแล้วมาแล้ว น้องห้องน้ำพี่ถอยเลยครับถอยเลยครับ เดินน้องห้องน้ำพี่
พี่คะฝากขังวันนี้แล้วมีความเป็นกังวลไหมคะ
ไม่กิน
เรากังวลไหมคะ
น้องน้อง
ต้าผลตรวจเราฉี่ม่วงด้วยนี่
ไม่กิน
มาเหรอครับ
พี่ต้าฉี่ม่วงจริงไหมอ่ะ ใช่เดี๋ยวถังดับเพลิงหล่น
ต้าเสพอะไรมาครับฟู
เจ็บไหมเนี่ย
ไม่กินขนมอย่างเดียวเลยใช่ไหมเมื่อกี้ คืออะไรนะไม่กินขนมอย่างเดียวเลย นี่เราเนี่ย
ฝั่งเลยครับ รออ่า
เมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมในต้าเนี่ยได้เดินทางออกมาเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถาม ได้ยินชัดๆว่าอะไรนะแบบเหมือนว่าเหมือนพยายามนักนักข่าวพยายามถามว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าปัสสาวะม่วงไหมมีการเสพสารอะไรไหมแล้วเขาตอบมาในลักษณะว่าไม่กินหนมไม่กินหนม ไม่กินหนมไม่กินหนมหนมนะหนมนะใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมหนมนะหนมนะ <laughs> อ้าวขออภัยคุณผู้ชมเราก็แบบกินหนมนะกินหนมนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นศัพท์วัยรุ่นใช่ไหมพี่กินหนมนะเนี่ยเออข้างในข้างในเรือนจำรู้กันอ่ะคุณผู้ชมใครที่แบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะใครที่แบบว่าหนมนะหนมนะเนี่ยเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่า แอดมินก็แบบแบบก็ไม่รู้ว่าจะยังไงไม่ได้ป้านก็เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าหนมนะหนมนะแบบก็เออรายงานตามที่เขาตอบไปแล้วแหละคุณผู้ชมเพราะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเดี๋ยวมารอติดตามกันคุณผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไงบ้างเมื่อสักครู่นะคะที่ในต้าใช่ไหมคุณผู้ชมที่ได้เดินออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ยพอผู้สื่อข่าวนะได้มีการพยายามสอบถามเนี่ยเจ้าตัวเขาก็เหมือนนั่นแหละตามที่คุณผู้ชมได้เห็นว่ามีท่าท ก็ค่อนข้างที่จะตึงๆหน่อยแล้วก็บอกว่าหนมนะหนมนะแล้วก็พบว่าได้ปิดประตูห้องน้ำเสียงดังปึ้งเลยนะอ่ะก็ว่ากันอาจจะไม่พอใจที่ถูกผู้สื่อข่าวมาเกาะติดทำข่าวหรืออะไรยังไงนะคะอืมคุณกันจอมพลังเนี่ยก็ได้มีการให้ทีมงานได้พาผู้เสียหายที่เข้าไปร้องเรียนเข้าไปขอความช่วยเหลือมาที่สภ.เมืองเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมอ่าโอเค อืมโอเคมาแล้วค่ะคุณผู้ชมออกมาจากห้องน้ำแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะพูดอะไรไหม
กังวลอะไรไหมพี่ต้า
เราเสพอะไร
กังวลเรื่องอะไรครับ
เราเสพอะไรเห็นว่าเราฉี่ม่วงด้วยต้า
ปัสสาวะม่วงเรากังวลไหมพี่ต้า
และและ
ต้า เห็นเราเสพเลยนะ
อะไรนะครับ
เห็นเขาบอกว่าเราเยี่ยวม่วงอ่ะ
อะไร พูดดีๆหน่อยพี่
กูไม่ได้พูดนะเมื่อกี้
พูดดีๆหน่อยพี่อะไรนะ
อย่างนี้พูดไม่ดีเหรอ
อ่าโอเคค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ได้มีการควบคุมตัวนายต้าเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำค่ะแล้วก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคุณผู้ชมไม่นานค่ะก็ได้เดินทางออกจากห้องน้ำเข้าไปที่ห้องสอบสวนซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็เหมือนเดิมค่ะพยายามที่จะสอบถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีรายงานข่าวออกมาว่านายต้าเนี่ยมีปัสสาวะม่วงหรือว่าอาจจะ ฉี่ม่วงอ่ะถ้าพูดภาษาบ้านๆเรานะคะคุณผู้ชมก็นี่แหละค่ะพยายามสอบถามแล้วก็บอกนู่นนั่นนี่ไปแต่ต้าก็ไม่ได้มีการให้ข้อมูลอะไรจนมี ในส่วนของกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะคะคุณผู้ชมซึ่งว่าซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเป็นคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นี่แหละก็เดินทางมาแล้วก็มีการพูดในลักษณะบอกว่าอะไรนะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะไม่กินไม่กินหนมนะก็เดี๋ยวจะกินพะโล้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งก็เขาก็ได้มีการแบบหยุดชะงักมาคุณผู้ชมหยุดชะงักช่วงหนึ่งแล้วก็มีการหันมาพร้อมกับทำหน้าตึงๆแล้วก็บอกว่า พูดดีๆหน่อยพี่ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะใช่ไหมคุณได้ยินพร้อมกันใช่ไหมคะแอดแอดถามไม่ดีตรงไหนคะแบมถามไม่ดีตรงไหนคะแบมยังไม่ได้ถามอะไรเลยอ่ะตรงนี้เดี๋ยวยังไงเรารอกันก่อนนะคุณผู้ชมโดยในช่วงบ่ายนี้จะมีการฝากขังผู้ต้องหาทั้งสามรายค่ะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาครบถ้วนกันไปแล้วนะคะอ่ะ